สวัสดีครับ มาพบกันกับ ช่องหุ้นดีบอกต่อ โดยกระผมอาจารย์เล็กเม็กหุ้น เจ้าของสโลแกน ผมจะไม่ยอมรวยคนเดียว เป็นยังไงบ้างล่ะครับ สำหรับวันจันทร์ ที่ สิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกสี่ จะเห็นว่าหลายๆท่าน มีรอยยิ้มขึ้นมา หลายๆท่าน มีหุ้นหลายๆตัวที่อยู่ในแดนบวก ถือเป็นสัญญาณที่ดีของสัปดาห์นี้ครับ สำหรับท่านที่ยังเป็นมือใหม่ ยังไม่รู้ว่าจะเล่นหุ้นตัวไหนดี สำหรับหุ้น ที่จะมาในวันที่ สิบสอง นี้ หรือวันพรุ่งนี้นะครับ ท่านสามารถที่จะ คัดสรร เอาหุ้นเหล่านี้ มาไว้ในดวงใจ แล้ว เลือกตัวที่ท่านชอบ เข้าไปเทรด หาจังหวะขาย ในจังหวะที่ดีที่เหมาะสม แน่นอนครับ หากมีจังหวะที่ดีที่เหมาะสมแล้ว คำว่าอยู่บนดอยที่หนาเหน็บ คงจะไม่เกิดขึ้นกับท่านครับ หุ้นตัวแรก ของวันที่ สิบสอง นะครับ คือ เอส เอฟ ที ครับ เป็นหุ้นอยู่ในหมวดยานยนต์ครับ เอส เอฟ ที ตัวนี้น่าสนครับ ยังอยู่ในเทรนขาขึ้น มีลักษณะของการพักตัวจำนวนหลายวันอยู่นะครับ แล้วก็มีการ สามารถที่จะดีดตัวฝ่าแนวต้านไปได้ครับ ตัวนี้น่าสนครับ ตัวต่อไป เอส พี จี อยู่ในหมวดเดียวกันครับ เป็นเทรนขาขึ้น พรุ่งนี้ น่าจะสามารถฝ่าแนวต้านไปได้ครับ ตัวต่อไปครับ ทิสโก้ ช่วง สี่ห้า วันนะครับ มีการ พักตัวลงมานะครับ แต่โดยรวมแล้วยังเป็นเทรนขาขึ้น มีสัญญาณการกลับตัวนะครับ คิดว่าวันพรุ่งนี้น่าจะมีการ ทำไฮขึ้นมาครับ น่าจะสามารถทำไฮขึ้นมาได้ ตัวต่อไปครับ เอ ไอ มีการไซด์เวย์จำนวน ค่อนข้างหลายวันนะครับ แล้วก็ปรับตัวขึ้นมานะครับ เป็นเทรนขาขึ้น เป็นต้นเทรนครับ น่าจะสามารถที่จะ รันเทรนต่อไปได้ครับ ตัวนี้น่าสนครับ ตัวต่อไปครับ เค ซี อี เค ซี อี ยังเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ มีการปิดไฮอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดบาทจุดเจ็ดสิบห้า สตางค์นะครับ น่าจะสามารถที่จะ ทำไฮขึ้นไปได้อีกครับ ตัวต่อไปครับ สวัสดิ์ครับ ศรีสวัสดิ์ ตัวนี้เป็นเทรนขาขึ้นครับ ยังแรงอยู่ครับ พรุ่งนี้น่าจะสามารถที่จะดีดตัวขึ้นไปได้ครับ มีสัญญาณการ ซื้อขายที่ค่อนข้างแรงนะครับ คิดว่าน่าจะสามารถที่จะ รันเทรนต่อไปได้ครับ ตัวต่อไปครับ เป็นหุ้นโรงพยาบาล ชื่อว่าบำรุงราษฎร์ครับ มีการ ย่อตัวลงมาแล้วนะครับ แล้วก็ ปรับตัวขึ้นไปครับ พรุ่งนี้คิดว่าน่าจะสามารถฝ่าแนวต้านไปได้นะครับ ลุ้นกันครับ แต่ถ้าดูจากกราฟแล้ว น่าจะสามารถรันเทรนต่อไปได้ครับ ตัวต่อไปครับ InTouch ตัวนี้เป็นเทรนขาขึ้นครับ น่าจะสามารถฝ่าแนวต้านไปได้นะครับ ลุ้นกัน ตัวต่อไปครับ ละลิน ตอนนี้น่าสนครับ มีการปิดไฮอยู่ที่ เจ็ดบาทแปดสิบสตางค์ครับ ยังอยู่ในเทรนขาขึ้นครับ คิดว่าน่าจะสามารถรันเทรนต่อไปได้ครับ ครับ Triple I สาม ไอ นั่นเองครับ ตัวนี้สวยงามครับ คิดว่าน่าจะสามารถรันเทรนต่อไปได้นะครับ เป็นเทรนขาขึ้นครับ ราคาอยู่ที่ หกบาทเจ็ดสิบสตางค์นะครับ ตัวนี้น่าสนครับ สวยๆเลย ตัวต่อไปครับ อี อาร์ เอ็ม ตัวนี้น่าจะมีการปรับตัวขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ เนื่องจากว่าเป็นหุ้นปิดไฮ คิดว่าน่าจะสามารถปรับตัวขึ้นมาได้ครับ น่าจะสามารถฝ่าแนวต้านมาได้นะครับ ดูแล้วอยู่ที่แปดบาทหกสิบสตางค์ อันนี้คือแนวต้านแรกนะครับ แล้วก็น่าจะสามารถปรับมาได้อยู่ประมาณ เอ่อ แปดจุดเจ็ดห้า นะครับ ขอให้ฝากไปให้ได้นะครับ ตัวต่อไปครับ ตัวสุดท้าย พี จี ครับ ครับ ตัวนี้เป็นเทรนขาขึ้นครับ มีการพักตัวลงเล็กน้อยนะครับ แล้วก็เป็นลักษณะของสัญญาณขาขึ้นคือฮารามิครับ คิดว่าน่าจะสามารถรันเทรนต่อไปได้นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ แปดบาทยี่สิบห้า สตางค์นะครับ ปิดวันนี้ แปดบาทยี่สิบห้า สตางค์ สำหรับวันพรุ่งนี้ น่าจะ Project Open อยู่ประมาณ แปดจุดสาม นะครับ ลุ้นเอา สรุปหุ้นทั้ง สิบ ตัวนะครับ มี เอส เอฟ ที เอส พี จี Tisco เอ ไอ เค อี เค ซี อี สวัสด์ บี เอช อินทัช ละลิน ทริปเปิลไอ พี อาร์ เอ็ม และ อี พี จี ครับ วันพรุ่งนี้ เรามาลุ้นกัน ขอให้ทุกท่าน โชคดี รวยๆครับ สวัสดีครับ